สวัสดีค่ะแม่เอ็น
น้องเกดค่ะ
น้องกายพูดได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย
น้องกาย
น้องกายอ่าพี่ไอซ์นะคะอ่าพี่ไอซ์ด้วยพี่ไอซ์นั่งนั่งสำนึกผิดอยู่ข้างล่างอ่ะยังไงเรื่องของเรื่อง
ทัดไอทัดไอ
อ่ะ
อ่ะเล่าให้ฟัง
สืบเนื่องมาจากในเนซูมมาดูปากน้องกาย
อ้าวอุ้ยอุ้ย
นี่คือ นี่คือแบบลดน้อยลงไปมากแล้วนะความบวมความเจอความเยินความเจอเนี่ย
อุ้ย ฮะ โอ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือใครยังไม่รู้เรื่อง
อ่ะ คือเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านะก็ลองย้อนไปดูแล้วกันนะคะเล่นกันยังไงไม่รู้ปากแตก
อ่า อ่า อ่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเล่น เล่นลิงคิงลูกโป่ง
อืม
ปรากฏว่าลิงอ่ะลิงลิงปากแตกอาการก่อน
อัปเดตอาการก็คือเนี่ย
เป็นไงเป็นไงอากายกายเล่าดิเป็นไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
กินข้าวได้เอา
คือวันแรกๆกลับมาปุ๊บก็คือต้องหยอดน้ำข้าวต้มกินได้แต่โจ๊กมามาต้องนั่งป้อนข้าวลูกอีกทีนึง
อ่า อ๋อ
กินได้แค่
อ่ะแม่ อายุจะสิบขวบแล้วต้องมานั่งปั้นป้อนข้าว
สามมื้อเท่านั้นแหละ ไปกินข้าวปกติเลย
อ๋อโอเคแสดงว่ามีปัญหาเรื่องกินข้าวประมาณหนึ่งวัน
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่ามันจะเสียโฉมนะป๋าว่านะ
แล้ว เก็บน้ำลายไม่อยู่นะ
เออ อาการที่ที่โดนก็คือว่า
เจ็บอยู่แล้ว
เย็บไปทั้งหมดสิบเข็มข้างนอกห้าข้างในอีกห้า
ริมฝีปากห้าข้างในอีกห้าคือปากทะลุกันเลย
เออ โอ้โห
นะแล้วก็เอ่อ
ดูดูหน้าตาเจสนะ
เรื่องความบวมเนี่ยก็คือเมื่อวานยังบวมหนักอยู่เลยนะแต่ว่า
เดี๋ยว คลิปวันนี้นะฮะเราจะให้คนที่ทำน้องกายเจ็บนะ อ่ามีอะไรกล่าวขอโทษก่อนไหมฮะ
นี่ผมจะอัญชลีปัญหาวิวาทแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ
นี่วันนี้เราแบ่งชนชั้นกันชัดเจน
นะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ดูสายตามามาก่อนดูสายตา
เอาเงี้ย
กรุณาปราณีชีวิตผมด้วย
โอเคเดี๋ยววันนี้นะฮะพี่ไอซ์ก็จะมาเขาเรียกว่าเป็นทาสหนึ่งวันเป็นทาสครอบครัวหนึ่งวันนะชดเชยความผิด
อ่ะ
ให้หนูกินหัวหนึ่ง หนึ่งวัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ไอซ์จะโดนชะตากรรมอะไรบ้างนะครับ ให้คนเจ็บเริ่มใช้ทาสก่อนดีกว่าอ่ะทำอะไร
อืม
ฮะ
เอา เอาน้ำขึ้นมาห้ามเอาน้ำตรงนี้ด้วยนะ แล้วเดินขึ้นลงขึ้นลงหกรอบโดยที่น้ำห้ามหกสักหยด
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตากล้องบอกเลยถ่ายกันเองนะ
นี่ตากล้องก็ตั้งกล้องซูมอยู่ตรงนี้แหละ
เอาก็ อ๋อ
อ๋อ
เอาไม่ได้หยิบชานมไข่มุกเหรอ
อ๋อ
ใช่
ใช่
ฮะ
ลืมชานมไข่มุกอยู่บนห้องน้องกาย
ไปหยิบชานมไข่มุก
อ่าอ่าอ่า
เออสูงกว่าข้างล่างอีกเออ
อ่าอ่า
เออดีดี
ไปไปตาย เนื่องจากว่าพ่ออินไม่อยากจะขึ้นไปถ่ายกับทาสด้วยนะทาสถ่ายเอง
พี่ดูรักผมมากเลยนะดูรักเรากันจริงๆดูแต่ละคน
ไป
นี่ถึงขั้นโยนฝากกล้องมาให้ถ่ายชานมอยู่นี่
จุดธูปด้วยถวาย
จะดูเหมือนเดิมไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะ
อ่าอ่ารับไปอ่า
อ่ะ
อ่าอ่าโอเคอ่ามาไม้ใช้ต่อดิใช้ชาติต่อ
เออหมายว่าตอนนี้ห้องมันแบบเหม็นเหม็นตุตุยังไงไม่รู้อ่ะหมาน่าจะขี้อยู่มั้งเนี่ยไอ้ต้องเก็บขี้หมา
อ่า เก็บขี้หมา อ่ะโอเคดูโหวันนี้ วันนี้ พี่ไอแข็งแรงมากค่ะพี่ไอเป็นคนดีแต่ประชาชนมากอ่ะ ตาเกตบ้างอ่ะ
เต้น TikTok เพลงนึงค่ะ ไปเพลงนี้
ไอเต้น TikTok อ่ะ
คัดสรรเพลงใช้ตูดเยอะๆมาแล้ว
ไหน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 ขอดูตัวอย่างหน่อยมาดูตัวอย่างพร้อมกัน
อันนี้
โอ้โหโอ้โห
ตูดต้องเด้งให้ได้แบบนี้นะ
เอาตูต้องเด้งนะต้องเด้งนะ
เอาให้ได้ไม่ได้
ตอนเนี้ยปัญหา
เต้นใหม่อีกสามเพลง
อ่ะ โอ
แป๊บนึง้
ย
แป๊บนึงขอซ้อมก่อน
อ่ะไอซ้อมไอซ้อมไอ
เอาไป
อันนี้ท่ากำลังซ้อมนะท่า
เอาตัวเด้งกว่านี้
ทำไมตูดไม่เด้ง
อ่ะ
มันจะย่ออย่างนี้ไม่ได้แล้วมันป๊อกไปอย่างนี้เลย
แป๊บนึง
เด้งเด้ง
แป๊บนึงตัวมันไม่ได้หรอกกางเกงดูใหญ่ขนาดเนี้ย
นี้ เอางี้เอางี้เอางี้
เอาไหม
ไปเด้งเองวันนี้หนูรู้สึกมีความสุขจังเลยวันนี้ทำการบ้านไปสิบงานโอเค
เอาดูดูดู
พลังพลังฟื้นฟู
อ่ะมาท่าพร้อมยัง มามามาเต้นตามไปเลย นี่จะไปต่อยมวยกับใครวะเนี่ย
ตอนนี้จะต่างกับพี่ก็ตอนนี้นี่แหละ
ให้กายใช้งานต่อ
ตรงนี้มีเก้าอี้นวดใช่ไหม
อ่าเรามีเก้าอี้นวดไฟฟ้า
แต่มันเปลืองไฟเพราะฉะนั้นเราจะถอดปลั๊กออก
อ่า อ๋อแล้วไง
แล้วมานั่งตรงนี้ให้พี่ไอ้นวด
อ๋อ ให้พี่ไอซ์เป็นเก้าอี้นวดแทนอ๋อ
อ๋อ เลยกว่าเก้าอี้นวดอีกนะ
เอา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 โดนละ เลียเลีย
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ลืมบอกไป
ว่า
ถ้าเกิดว่านวดไม่สะใจหนูไปวิดไปซิทอัพอีกสิบรอบ
โอ๊ย
เห็นพี่ไออายุเออไม่ใช่ดิเห็นพี่ไอน้ำหนักเจ็ดสิบแปดสิบอะ
ฮะ เออลดน้ำหนักใช่ไหม
ได้
แปดสิบเลยเหรอ ตอนนี้ได้เวลาเด็กๆแบบเลิกเรียนมาหิวพอดี
ของว่างของว่างอ่ะ
เออ
ไอ้ลงไปทำขนมปังปิ้งนะฟังนะเดี๋ยวจะสอนวิธีใช้ฉันจะไม่ลงไปดูด้วยแต่ถ้าทำเครื่องพังเมื่อไหร่ฉันจะหักเงิน ซื้อขนมปังปิ้งไม่เกินไปฉันก็จะหักค่าขนมปัง
สักหนึ่งเดือน
อ่ะเสียบปลั๊กเครื่องปิ้งขนมปัง
อ่ะ
ครับ
นะเอาขนมปังเข้าสองแผ่นข้างในมันมีถาดอยู่เอาถาดถาดออกก่อน
อืม
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างมันจะไม่เกรียมนะแล้วข้างบนอ่ะมันจะมีฝาเติมน้ำได้
อืม
ครับ
มันมีขีดอยู่ครึ่งหนึ่งเติมน้ำแค่ขีดแล้วก็เทไปใช่
อืม เตามี่ใช่ไหมเนี่ยเตามี่ใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยนิดๆอ่ะไป
ครับ
กายกายทำอะไรลูกไปคุมเหรอ
ใช่ไป
อ๋อไปควบคุมอีกทีหนึ่งเหรอ
เพราะว่าหนูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
อ่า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 ไปเอาขนมปังมาก่อนขนมปังอยู่ตรงนี้ป่ะ
เอาก่อนดิ
เอาเสียบปลั๊กก่อนเร็ว
เอาเสียบปลั๊กก่อน
อืมทีนี้ไอ้ฝาเนี้ยต้องไปเติมน้ำอย่างที่พี่แอนเขาบอกอืมไปเติมน้ำก่อนใส่เอา
ครับ บ้านนี้
ระหว่างที่รอ
บ้านนี้กินขนมปังชาโคไหมครับ
นี่วิ
เอาไม่ใช่ไหม
นี่
อ่าแล้วเอาขนมปังเข้าไปสองแผ่นอ่ะ
ระหว่างรอท่าทำงานแล้วก็โดนเครื่องบิน
อะไรคะ
เอฟ สิบห้า
อ๋อ รู้สึกว่าวันนี้กายจะจะมีความสุขนะกายมีความสุขไหมฮะงั้นวันหลังแตกบ่อยๆแล้ว
เออได้แต่ด้วย
เออมาเออแล้วแต่
พี่แอนบอกให้เอาถาดออกก่อน
เอาถาดนี่เอาถาดออกมา แล้วก็ใส่ขนมปังไปสองชิ้น อืม
ทำผิดตอนไหนตัดออก
เอาเบบี้เกนมาใช้งานที่ไอไหม ฮะโอ้
ห้าอย่าง
ได้ห้าอย่างโอ้ใช้งานเหรอเบบี้เกนเหรอ
ยังจะใช้งานกี่อย่าง
เออเออ พี่ยืนมีอะไรอยากทำไหมตอนนี้วันนี้พี่ไอซ์เขาเป็นทาส <laughs> พี่ยืนยิ้ม ฮะ
พี่อะไรต่อ
อ่าอ่าปิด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 อ่าแล้วกดปุ่มทีนึงกดกดเลยกดตัวเนี้ยเออเออเออแค่นี้แหละมันทำงานละ
กดปุ่ม โอ้ยทำงานยากจัง
อ่าอ่าใช้งานพี่ไอซ์เร็วหนึ่งอย่าง โอ้โก้โก้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบบี้เกนทำอะไรดีฮะเกนงงโก้
อ๋อ
โก้โก้
เปิดทีวีให้ ใช่ไหม
โก้ โก้
อ๋อจริงด้วย
อ๋อโก้ปิดปิดปิดแล้วถ้าเร็วๆอย่าให้ช้านะ
วันนี้พวกพี่ดูมีความสุขจังเลย
เออ เออมาไม่เปล่า
ไม่ไม่
นะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่แค่
โอ้หอมไหม พี่แอนบอกว่าอย่าให้โดนมือด้วยนะไอ้นะเออ
ใช้ปากได้ไหมไม่โดน
ละ ฮะ เอาไม่โดนมือโดนปากแทน
ใช่
อาทาขึ้นไปด้วยทาขึ้นไปด้วยขนมปัง
นะ
นี่ครับ
เออ
เออมีอย่างนึงเออตอนแรกหนูคิดว่าจะ
นิวเทลล่า อะไร
ทาให้พี่ไอทาวันนี้นะ
อ่า
แต่ไม่เอาดีกว่า แค่นี้เละพอแล้ว
เนี่ยพี่ก็เละพอแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยพี่ก็เละแล้วเนี่ย
ยังไงวะ สำนึกผิดแล้วใช่ไหม
มันไม่สำนึกผิดหรอกมันเหนื่อย
ฮะ เหนื่อย กายถ้าไม่สำนึกผิดเราใส่พยอกิจไปอีกฮะจนกว่าจะสำนึกผิดเยอะๆ
เยอะๆเลย
ปากซอยก็ก็ทากันได้เออเอาไปไปเสิร์ฟมา
ปากซอยไปถึงเยว
มาเสิร์ฟแล้วขนมปัง
เซอร์ทักเซอร์
ฮะ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟมาแล้ว
เสิร์ฟ
นายหญิงเพคะ
อ๋อดูน่ากินตอนแรกกำลังจะติว่าถ้าไม่น่ากินจะไล่ลงไปทำใหม่
ฮะ อ๋ออันนี้ถือว่าถือได้ไหม
อ๋อได้ได้
ตอนนี้ที่ชูสูงไม่ใช่หรอกหมามันจะตะกุยขึ้น
ได้
ฮ่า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 
เอ้ย
โอ้มามา
เข้ากล่อง
มาอยากกิน
เข้ากล่อง
พี่รีบรับไปเถอะครับเดี๋ยวหมามันจะกิน
ต้องป้อนไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง รังเกียจ
เออรังเกียจ
นึกว่าจะแก้ด้วยไม่แก้ ไม่แก้ อร่อยไหมแอนดูดิอ่ะกินดูดิ
มันดูแข็งแข็งเกรียมเกรียมไปมันเนี่ย
พี่อินบอกหมดเลยครับวิธีการทำ
กำลังเบิร์น
อืม อืมเอาละ
นะ ยังไงกายอุ้ยกายกินได้ด้วยเหรอกายไม่เจ็บเหรอ
กายอะสุดยอดเลย
ไออันนี้ไม่ได้เป็นคราบแผลนะเป็นคราบช็อกโกแลตล้วนๆใช่ไหม
ชอบอาหาร
อร่อยไหมสรุป
อืม ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะเดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวยังไม่จบนะถ้า
นี่ยังไม่จบอีกเหรอ
พี่เกณฑ์จะเป็นคนสั่งไอ้เกณฑ์ชี้ดิ
อ่าเบบี้เกนชี้ดิสี
นี่ นี่
อ๋อนี่นี่นี่ นี่คืออะไรนี่อะไร
เฮ้ยหนีกลับบ้านเหรอ
เอานี้กลับบ้านแล้วเฮ้ย เฮ้ย อ่ะขยับเอาเอาขยับไปนี่ก่อนจะทำอะไรอ่ะบอกมาก่อน
ล้างพื้นสิคะอุตส่าห์เคลียร์ที่จอดรถขนาดนี้
อ่างานต่อไปเป็นการล้างพื้นโรงรถนะฮะอ่ะไอ้
ล้างโรงรถ
ครับ
ล้างพื้นโรงรถเร็วเจ้านายสั่งบิ๊กบอส
นี่นั่งดิกระดิกตีน
นะ นี่มีกระดิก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 
อันนี้คำสั่งเบบี้เกนหรือพี่อินครับ
กระดิกตีน นี่นั่งกระดิกตีน
นั่นกระดิกตีน อ่ะโอเคตอนนี้นะกำลังเคลื่อนย้ายอุปกรณ์อยู่ อันนี้ไม่เล่นแล้วมั้งแอนเก็บไหมหรือว่าไง
เขาเล่นอยู่นะเล่นเป็นบางวันพักๆตั้งไว้แหละ
เล่นอยู่เหรอ เล่นเป็นบางวัน นานๆให้กายบาดเจ็บบ้างก็ดีนะจะได้มีคนล้างทำนู่นทำนี่
ไม่เคยเห็นพี่มีความสุขขนาดนี้มาก่อน
อ่ะล้างไปล้างไปอย่าพูดเยอะ
ครับ
นี่ล้างจากข้างในออกข้างนอกสิ
ครับ
คุมนะตอนนี้มีคนคุมงานด้วยนะเบบี้เกนคุมดิ
บอสบอสใหญ่
นะบอสใหญ่เห รอ
baby boss baby boss
ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาแอบฉีดให้โดนเราอ่ะแอนฮะ
ปัด
เปล่ามันกระเด็น
ฮะอย่างนี้ยังไงอ่ะฮะ
มันกระเด็นมันไม่ตั้งใจ
เอามันกระเด็น
เนี่ยพี่อ่ะชอบใส่ร้ายผมผมเป็นคนรักงานแค่ไหนพี่ก็รู้
เอาล้างงานเหรอเดี๋ยวล้างรถด้วยนะ
โอเคงั้นผมรักมาก
ตรวจงานเหรอ ตรวจงานเหรอเบบี้เหรอ
ใช่ไหม
ฮะเป็นไง ฮะอ๋อ บิ๊กบอสบอกตัดเงินเดือนไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บิ๊กบอสหรือบอสอินครับ
อ่ะ อ่ะ บิ๊กบอสเหรอโอ้บิ๊กบอสโอ้อย่างนี้เหรอดีไหมโอ้แบบแบบนี้เหรอฮะโอ้โอ้โอ้ออกตรวจงานเหรอออกตรวจงานเหรอ
โบ
โอ้โอ้แบบนี้เหรอ
พูดเลย
พูดว่าอะไรอ๋อล้างเหรอ
ฮะ บอลบอลไม่เขาตีไปบอลมะ
อ๋อโอ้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 พยายามจะพูดนะอ๋อเปียกเปียกอ๋ออ๋อทำความสะอาดให้ดีนะเออ
อืม
กำลังเก็บอยู่
ดีไหม
ไอ้ไอ้ผิดไปแอนสักรอบ
เอ้ย
ฮะ
โดนแน่
ครับ
ไม่กล้าไม่กล้าไอ้ไอ้กลัวเหรอ
ฮะ
ไม่กลัว
ครับกลัวครับ อ่านนะระวังไว้นะเบบี้เกน
นั่นแหละนั่นไงยังไม่สำนึก ฮะยังไม่สำนึกยังมีบาเซลเดี๋ยวให้กายจับอีกรอบเลย
ทำไมทำไมวันนี้พี่ดูมีความสุขจัง ใครคอมเมนต์ก็เขียนคอมเมนต์
ใครๆก็มีความสุขกันนั่นแหละไอ้ทำงานขยันขันแข็งขนาดเนี้ย
หมายถึงว่าทำงานเคลียร์ที่
ทำงานอย่างเงี้ยเป็นท่า
อยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะว่าเออ save พี่ไอด้วย
ฝนตก
ตกแล้วเหรออ่า
ป้าเข็นสกูตเตอร์เข้ามา นี่ข้างนอกฝนตกแล้วนะคะป๊าป๊าต้อง
ย้าย
เก็บ จักรยานเข้ามาในบ้านก่อน
นี่ครับฝากมอไซค์ผมด้วยพี่
เออเออเออ
น้องเกดล่ะ ฮะ เอาอะไร เอาอะไรเอาชี้เหรอ ตรงนู้นเหรอ ใช่ไหม สั่งงานใช่ปะ เอา go go เมื่อไหร่จะพูดเป็นคำเป็นประโยคได้ฮะ
ระวังนะเป็นไง
พูดได้คำเดียวว่าอย่าหาทำ
อย่าทำทาสเหนื่อยอ่ะอ่ะโอ้เบบี้เกนบอกว่ายังไม่พอใจเหรอ
เดี๋ยว
เหนื่อยอะไร
อ่ะโอเคก็ถือเป็นการชดเชยความผิดนะฮะ
เปลี่ยนเป็นท่าอะไร
การที่ทำให้กายเนี่ยปากเจ็บ
นี่ถ้าเกิดผมปากถ้ากายทำผมปากแตกนี่ผมใช้กายอย่างนี้มาได้ไหม
กายคุ้มกายสักทีฮะเอาไม้มาฟาด
เดี๋ยวใจเย็น
อ่ะต่อไปนะฮะนอกจากทำเป็นทาสแล้วเราก็จะตัดเงินเดือนทั้งหมด
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ไม่มีในที่ตกลงกัน
อ่ะโอเคบ๊ายบายครับทุกคนเบบี้เกนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย